ครับก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ freeman นะครับงานไม้ diy ครับคลิปนี้จะมาซ่อมนะครับ กาต้มน้ำร้อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกาต้มน้ำร้อนที่ผมใช้ต้มน้ำ ชงกาแฟกินทุกวันนะครับ อยู่ๆนะครับมาวันหนึ่งนะครับไฟ ไม่เข้านะครับ น้ำไม่ร้อนนะครับ จะลองเสียบสายให้ดูนะครับ ว่ามัน ไม่เข้าจริงๆครับครับ ไฟไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองนะครับลองเอ่อ หรือดูว่ามันจะซ่อมได้ไหมนะครับ หลักๆเลยกาต้มน้ำเนี่ยวงจรมันไม่ซับซ้อนอะไรลองซ่อมดูนะครับ ขั้นแรกนะครับก็เช็คสายก่อนเลยนะครับ ว่าสายมันขาดไหม มิเตอร์ขึ้นใช้งานได้นะครับแล้วก็จิ้มเข้าไป สายเส้นนี้ไม่ขาดนะครับเส้นที่สอง สองก็ไม่ขาดนะครับ สายใช้ได้นะครับ สายนะครับใช้ได้ ต่อไปนะครับก็เช็คนะครับแกะที่ก้นนะครับ ก้นของกาน้ำร้อนนะครับ ตัวนี้มันจะไม่มีน็อตนะครับ ตัวนี้เราจะใช้ ไขควงนะครับ ไขควงตัวนี้งัดด้านข้างด้านล่างนี้ออกนะครับ มันจะเป็นสลักอยู่นิดเดียว ครับงัดออกก็จะเป็นพลาสติกแบบนี้ ด้านล่างเขาก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกันเกือบทุกรุ่นนะครับ ตัวที่เราจะเช็คก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือตัวเทอร์โมสตัท เทอร์โมสตัทตัวนี้จะทำหน้าที่ในการตัด ความร้อนนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะครับ ถ้าน้ำมันร้อนปุ๊บเนี่ย ตัวนี้จะทำหน้าที่การตัดในการจ่ายไฟเข้าขดลวด ตัวนี้นะครับ ตัวที่ต่อไปที่เราเช็คคือตัวขดลวดขดลวดตัวนี้นะครับ ที่จะเช็คว่ามันขาดไหม แล้วก็ ตัว เทอร์โมฟิวส์นะครับ ตัวนี้ ด้านในต้องแกะออกมาดูต้องมาเช็คดูนะครับ ลองเช็คนะครับที่ ตัว ครับเทอร์โมสตัทนะครับว่า มันขาดไหมนะครับ ก็คือตัวนี้ ลองจิ้มดูนะครับ ขึ้นอยู่นะครับ ตัวนี้ไม่ขาดนะครับ ใช้ได้อยู่ แล้วก็ ขดลวดนะครับ ขดลวด ก็ไม่ขาดนะครับ ขดลวด ไม่ขาด เหลือตัวสุดท้ายที่จะต้องเช็คก็คือตัวเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้นะครับ ก็ไขควงนะครับ ไข ไขออกพอหลวมแล้วก็ เอาตัวนี้ออกมานะครับ เทอร์โมฟิวส์ตัวนี้เขาจะใส่ สายยางกันความร้อนนะครับ สายยางกันความร้อนไว้ ก็ลองนะครับ ลองเช็คดู ไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ไม่ขึ้น ลองสลับสายนะครับ สลับสายก็ไม่ขึ้นนะครับแสดงว่านะครับตัว เทอร์โมฟิวส์นี้อาจจะเสียนะครับ เดี๋ยวต้องไปหานะครับดูขนาดของ เทอร์โมฟิวส์แล้วก็ไปเทียบมานะครับว่ามันมีขนาดเท่าเดิมไหมหรือมากกว่าเดิมนิดหน่อยก็ได้นะครับ ครับผมก็ได้ทำการไปหามาแล้วนะครับตัวนี้ ตัวนี้ค่าของมันจะอยู่ที่นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ สี่นะครับ สองร้อยห้าสิบโวลต์สิบแอมป์นะครับตัวนี้ก็จะมากกว่าของเดิมนิดหน่อยของเดิมรู้สึกว่าจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ทำการแกะนะครับแกะออกเลย ตัดของเก่าออกเลยครับ ของเก่าเข้ามามันจะเป็นย้ำนะครับใช้ครีมย้ำกับตัวล็อกตัวย้ำตัวนี้ไว้ เราขึ้นไปหาดูแล้วมันไม่มีนะครับเราก็ต้องทำการเชื่อมออก ตัดออก ตัวนี้ถ้ามันยากนะครับก็ถอดนะครับถอดน็อตตัวนี้ออก ทำยากนิดนึงนะครับแต่พอถอดมาแล้วมันก็จะง่ายนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม น็อตเข้าไป อยู่บ้านมีไก่นะครับเสียงไก่อยู่กรุงเทพมีเสียงนกครับจิ๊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 บ ปลาเค็มมาก นี่ของเก่านะครับของเก่า เดี๋ยวเราก็ลองเสียบไฟดูนะครับ ดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ ครับอ่ามาแล้วนะครับไฟมาแล้วนะครับตัวนี้ไฟสถานะมาแล้วแต่ว่า เราต้องถอดไปเติมน้ำดูก่อนนะครับ เราเติมไม่เยอะนะครับเราเติมแค่ทดสอบนะครับ ฝาไว้นะครับ พักเข้าไปนะครับกดสวิตช์นะครับ ต้องรอครับรอสักพักหนึ่งนะครับว่าจะใช้ได้ไหม เสียงน้ำกำลังเดือดเลยนะครับ ตอนนี้ รอสักพักนึงนะครับ เดี๋ยวว่า เทอร์โมสตัทมันจะตัด หยุดตัดการจ่ายไฟหรือเปล่านะครับ ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วน้ำกำลังเดือดนะครับ มารอดูว่าเทอร์โมสตัทจะตัดหรือเปล่านะครับ พอน้ำร้อนได้ที่แล้วเขาก็จะตัดการทำงานนะครับหยุดจ่ายไฟเข้าขดลวดนะครับ ตอนนี้ตัดแล้วนะครับ ตอนนี้ เอ่อเป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับว่าใช้งานได้นะครับ เพียงแค่ สิบ บาทนะครับ เปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ตัวเดียวนะครับ สิบ บาทใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปหาช่างนะครับ ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนเองได้ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวผมขอชงกาแฟกินแป๊บนึงนะครับ น้ำร้อนเลยนะครับ ควันขึ้นเลยนะครับ ควันนะครับ ไม่ใช่ฟันนะครับ ครับน้ำร้อนนะครับชงกาแฟได้